มันถูกกระแสลุงได้ยินว่า
เออ
ได้ยินปะ
What you?
มีค่าแท้
Yes, look good. Look young. Look like young man.
กินข้าวหรือยัง
And look like his papa.
อืมยูซี่ป๊าป๊าเหรอ
I see his photo, no?
สี่โมง
ฮะ
กำลังสี่โมงอยู่
กำลังสี่โมง เมาหรือยัง
เมาอะหยัง
แหน่ได้สตางค์ที่บาทละมันแย่ติดฟ้าในดีแล้วลุงแมงมันนัก
แป้งนะกะแป้งลงไป
กากูแผงห้างอันเชียงหมื่นก่อนแป้งแล้วมึงจะไปเอาแผงถ้ามึงไปจ้างคนถูกได้กว่านี้มึงไปจ้างไผ่หมา จ้างคนอื่นเนี่ยมันเสี่ยงกาเหล้ากาเบี้ยกาของกินมึงเข้าใจว่า อันนี้เปิ่นมึงต้องซื้ออย่างเขาเปิ่นเข้าใจว่า
อืม
มันต้องซื้อเหล้าซื้ออย่างเลี้ยงเขาเวลาเขามาเนี่ยเขาย่าหันมึงก็เก็บที่นอนออกเหียเข้าใจว่า
อ่า
ไปนอนอยู่ห้างปุ่นน้ำก็ต้องซื้อให้เขาฮัลโหล
เออ มันจะได้นอนกะมีแต่การนี่
กานะอย่ามึงอะ
อืมเฮ้ยปลูกก็ไม่ก็โตกะลิ้นกับพายเนี่ย
ก็ไม่อย่ามึงเอาก็ไม่ไหนมา
ว่าไม่เอามาปลูกเนี่ย
มึงเอาเก้าอย่ามาปลูกครับมึงไปปลูกนะกูจะไปแปลงบ้านอยู่ เออบ้านนี่เถอะ
เอาน้ำแก้วก็ปลูก
ปลูกผักมึงก็ปลูกไปเถอะแต่ก็ไม่ไงพี่ฟังปลูกแล้วนะเดี๋ยวกูจะไปแปลงบ้านอยู่
อืมปูนปลูกปลูกรอบพัน
เออปิดกล้องไงเออหน่อยแก้วแล้วมึงจะเข้ากับหยา
อืม
ได้ยินว่ะ
อืม
กินข้าวแล้วกินข้าวกับหยา
เอาปลาตัวเดี๋ยวก่อนโอ้ย
อีแก้วไปไหนบอกให้แก้วปิดกล้อง มันมีสัญญาณ
บอกมันเหลือสักตัง
เดี๋ยวมึงปิดกล้องก่อนมันมีสัญญาณปิดกับกล้องเสียงนะพี่ฟังปิดเดี๋ยวเออนะฮัลโหล
เอออ่ะ
มึงอยากให้ขี้บานะ
ฮะ
มึงมีขี้บานะสตางค์
มันเบิกมาแล้วตังค์แน่มันเบิกมาแล้ว
เบิกมาแล้วไว้ที่แก้วหันเดี๋ยวจะเสี่ยงหมดฮะ
พันนะจ๊ะ ก็คือห้าพันนะ
เออ ขอบคุณจัดหนักห้าพันแล้วนะ
มันมี เออ
ขอบคุณหลายหลายๆฮะ
เบิกมาแล้วอะ เอามาแล้วอะ
เอาไว้ตีแก้วฮะนะเดี๋ยววันจันทร์เขามาเนี่ยเฮ้อวันจันทร์เนี่ยลุง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แก้วไปเนี่ยข้างเอาไว้
เออเอาให้แก้วฮันเอาให้แก้วฮันให้แก้วเป็นคนจ่ายเดี๋ยวแม่มยุ่งอยู่มึงจะมาสะกิดกูแต่หมาก็ได้หอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเอาต่อคือเดี๋ยวอัน
ห้าพันนะห้าพันนะปะห้าพันนะ
ฮะ
ห้าพันน่ะ มึงเบิกมาห้าพันมึงก็ให้กูห้าพันใช่กะ
นี่ก็
ห้าพัน
นะกับมันก็เบิกเบิกมาห้าพันกะกูซ่อมสามร้อย
เดี๋ยวกูจะโอนไปเฮ้อสามร้อยแน่อีนี่ก็ได้
เออ
เนาะสิ
สามร้อยเดี๋ยวกูจะโอนไปเฮ้อ
ก็เป็นหยังแต่สามร้อยกูจะออกได้เป็นหยัง
เออ เอาของมันห้าพันปะ
อืม
ไหนมึงจะไปซื้อแข่งเสียงเอาข่าวกะ
โดยจะซื้อน่ะ ที่มันมาเนี่ยมันได้อวดครับ
มึงหันหรือยังมันเนี่ยมันรู้กำรู้อะ
มันละเปิดที่หรอก
กินเล่นเปิดเชียงแน่
มาเปิดบ้านเดชที่โหลดตอมันน้อยอย่างมึงก็ได้
ใส่ตอนอยู่
มึงใครได้มึงก็ยำเชื่อเดี๋ยวมึงเอาไปเสีย
มันจะขายพันฮะ
เอามันงามมันใหญ่กะเข่ง
มัน มันจะขายพัน
กะ
อืม
เอาไว้เบิกสตางค์มากี่บาทตะกี้
ซื้อมาแล้วสาม
เห็นก็
เดี๋ยวกูถามมึงก่อน มึงไปเนี่ย มึงอะไรอย่างกันนะประกันสังคมแน่มึงไปย่ามแดขี้ปีแล้ว
อะไรอย่าง
การสังคมเนี่ย
ประกันสังคมมันเนี่ยหลายที่ลงไป
ถ้าไม่ใช่ว่าได้เงินคืนกูไม่เข้าใจ
นี่มันประกันสังคมสงสัยจะ
เอามันประกันหลายปีมันก็ได้คืนมากา
กะ
จะไล่นี่มันถ่ายจะล้านยางอ่ะเนี่ย
อ๋อร้านยาสมัยน้ำเมินนั่น
ยังได้มาโลของบริษัทแสงอ่ะ
มันมึงส่งเหมือนมันจะได้
กะ
ยังพูดแต่พอบริษัทแสงก่อน
อืม
ถ้าอันนี้ก็ส่งเหมือนเพื่อส่งหลายปีได้
สรุปแล้วลุงเดชให้ตังค์ห้าพันเจ้า ลุงเดชคุณถามว่าลุงเดชเอาตังค์ไหนมา ลุงเดชได้ประกันสังคมคืน ได้มาหมื่นแต่แดหมื่นสี่ก็หมื่นห้านี่แหละ อืม แกก็เลย <laughs> พัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าติดติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ